20 นิสัยเล็กๆ ที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้ และตอนนี้คุณอยู่กับช่องบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อ 1 ฝึกสติอยู่กับปัจจุบันในโลกที่หมุนเร็ววุ่นวาย การฝึกสติเปรียบเสมือนการหยุดพักใจในพายุแห่งความวุ่นวาย สติคือการตั้งใจอยู่กับปัจจุบันโดยไม่ตัดสินไม่วิจารณ์ เพียงแค่ 5 นาทีต่อวัน ในที่เงียบสงบ หายใจเข้าหายใจออกอย่างมีสติ สังเกตความคิดโดยไม่ผลักไสหรือยึดติด สิ่งเล็กๆ นี้จะค่อยๆ เปลี่ยนวิธีที่คุณมองโลก จากความเร่งรีบ สู่ความสงบงามภายใน ข้อ 2 เขียนบันทึกทุกวัน การเขียนไม่ใช่แค่การเรียบเรียงถ้อยคำ แต่เป็นการสำรวจตัวเองอย่างลึกซึ้ง มันช่วยให้คุณเข้าใจความคิด ความรู้สึกและเส้นทางการเติบโตของตัวเอง เพียงวันละไม่กี่นาที จดสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่รู้สึกหรือเรื่องราวในวันนั้นไม่ต้องมีรูปแบบแน่นอน เพราะนี่คือพื้นที่ส่วนตัวของคุณอย่างแท้จริง ข้อ 3 อาบน้ำเย็น แค่ได้ยินคำว่าน้ำเย็น หลายคนอาจสะดุ้ง แต่รู้ไหมว่ามันคือบทเรียนเล็ก ๆ ที่เปลี่ยนจิตใจได้ การอาบน้ำเย็นช่วยให้ร่างกายตื่นตัวสดชื่น และเพิ่มพลังใจอย่างไม่น่าเชื่อ เริ่มง่ายๆ แค่ปิดท้ายการอาบน้ำด้วยน้ำเย็นเพียง 15 วินาที มันอาจหนาวตอนแรก แต่สิ่งที่คุณจะได้กลับมาคือความกล้าและจิตใจที่แข็งแกร่งขึ้นทุกวัน เพราะบางครั้งการฝึกอยู่กับความไม่สบายเล็กน้อยก็คือ ทางลัดไปสู่ความแข็งแรงจากภายใน ข้อ 4 ออกกำลังกายเป็นประจำ ไม่ใช่แค่เพื่อหุ่นดี แต่การขยับร่างกายช่วยเพิ่มพลังชีวิต อารมณ์ และอายุที่ยืนยาวแค่เดิน 15 นาทีต่อวัน หรือยืดเส้นยืดสายที่บ้านก็เริ่มได้ทันที สุขภาพดีไม่ใช่เรื่องยาก หากเริ่มจากความตั้งใจจริงเล็กๆ ข้อ 5 กินอาหารดีมีประโยชน์ คุณคือสิ่งที่คุณกิน ไม่ได้เกินจริงเลย อาหารส่งผลต่ออารมณ์พลังงานและสมองอย่างมหาศาล เริ่มง่ายๆ ด้วยการเพิ่มผักผลไม้ หรือธัญพืชดีๆ ในทุกมื้อ ค่อยๆ ปรับไม่ต้องหักดิบ แล้วคุณจะรู้ว่าความสุขเริ่มจากจานอาหารตรงหน้า ข้อ 6 รู้จักขอบคุณ ความขอบคุณคือศิลปะของการมองเห็นคุณค่า แม้ในเรื่องเล็กน้อยไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆว่าขอบคุณ แต่คือการรู้สึกจากหัวใจว่า ฉันโชคดีที่มีสิ่งนี้ ลองเขียนลงสมุดทุกคืน 3 สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดยามเช้า หรือรอยยิ้มจากใครบางคน เมื่อคุณเริ่มมองเห็นความดีงามรอบตัว จิตใจก็จะค่อยๆ เบิกบานจากข้างใน ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณ คือชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขเงียบๆ แต่แน่นลึก ข้อ 7 อ่านหนังสือ หนังสือไม่ได้แค่เล่าเรื่องแต่พาเราเดินทางโดยไม่ต้องก้าวขา ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย การได้เปิดหน้ากระดาษคือการได้เปิดใจให้ตัวเองอีกครั้ง ไม่ต้องเริ่มจากเล่มหนา เริ่มจากหน้าสองหน้าต่อวันก็พอแค่สม่ำเสมอ ความรู้จะค่อยๆ ก่อร่าง ความคิดจะค่อยๆ เปลี่ยน และตัวคุณจะค่อยๆ เติบโตโดยไม่รู้ตัว หนังสือที่ดีไม่ได้เปลี่ยนแค่วันของคุณ แต่อาจเปลี่ยนทั้งชีวิต ข้อ 8 มีเวลานอนที่แน่นอน การนอนไม่ใช่แค่การพักร่างกาย แต่คือช่วงเวลาที่หัวใจและสมองได้ฟื้นตัวอย่างแท้จริง คืนไหนที่คุณนอนหลับเต็มอิ่ม วันถัดไปก็จะเริ่มต้นด้วยพลังและอารมณ์ที่ดี แค่พยายามนอนให้ตรงเวลา ตัดจอมือถือออกก่อนเข้านอน และสร้างบรรยากาศห้องนอนให้น่านอน เงียบมืด และเย็นสบาย ลองเปลี่ยนเวลานอนให้กลายเป็นช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์ที่คุณให้รางวัลตัวเอง เพราะทุกคืนที่คุณพักผ่อนดี ร่างกายจะซ่อมแซมตัวเอง และใจคุณจะค่อยๆ แข็งแรงขึ้นอย่างเงียบงาม ข้อ 9 เรียนรู้สิ่งใหม่เสมอ การเรียนรู้ไม่จำกัดอายุไม่จำกัดเวลาและไม่ต้องรอให้ใครอนุญาต ทุกความรู้ใหม่คือการปลุกสมองให้ตื่น ทุกทักษะใหม่คือการเติมไฟให้หัวใจ อยากเรียนอะไรก็เริ่มเลย จะเล่นดนตรีวาดรูป หรือศึกษาเรื่องการเงินก็ล้วนมีค่า สิ่งสำคัญไม่ใช่ความเก่ง แต่คือความกล้าที่จะเริ่ม คนที่ไม่หยุดเรียนรู้คือคนที่ไม่หยุดโต ไม่หยุดพัฒนา และไม่มีวันหมดคุณค่า ข้อ 10 สร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ หัวใจคนเราต้องการมากกว่าการหายใจ มันต้องการความผูกพัน มิตรภาพไม่จำเป็นต้องมาก แต่ควรลึกซึ้ง โทรหาเพื่อนเก่า ทักใครบางคนที่คุณคิดถึง หรือฟังใครสักคนอย่างตั้งใจ ความสัมพันธ์ที่ดีคือที่พักใจที่ไม่ต้องเสียเงิน แต่มีค่ากว่าทอง และในวันที่คุณเหนื่อย คุณจะรู้เลยว่า คนดีๆที่อยู่ข้างๆนั่นแหละ คือสมบัติล้ำค่าที่สุดในชีวิต ข้อ 11 ฝึกหายใจลึกๆ อาจดูธรรมดา แต่จริงๆ แล้วคือยาระงับประสาทตามธรรมชาติ หากรู้สึกเครียดลองหยุด แล้วหายใจลึกๆสัก3ครั้ง คุณจะพบว่าจิตใจค่อยๆ สงบ และกลับมามีสมาธิอย่างน่าอัศจรรย์ ข้อ 12 จำกัดเวลาหน้าจอ จอมือถือไม่ใช่ศัตรู แต่การใช้อย่างไร้ขอบเขตต่างหากที่ทำร้ายเรา ลองตั้งเวลากินข้าวแบบไร้หน้าจอ หรือปิดมือถือ1ชั่วโมงก่อนนอน เวลาที่เหลือคุณจะได้เจอกับความสงบ ความคิดสร้างสรรค์ และตัวตนที่แท้จริง ข้อ 13 ตั้งเป้าหมายชัดเจน เป้าหมายคือเข็มทิศชีวิต เมื่อเรารู้ว่าจะเดินไปไหน เราก็มีแรงและไม่หลงทาง ตั้งเป้าหมายแบบ SMART แล้วทบทวนบ่อยๆ ชีวิตคุณจะค่อยๆ เคลื่อนไปในทิศทางที่ฝันไว้ ข้อ 14 ดูแลตัวเองอย่างแท้จริง การดูแลตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือการบำรุงใจให้พร้อมลุยกับโลก อาจเป็นแค่การจิบชาร้อน อ่านหนังสือเงียบๆ หรือเดินเล่นคนเดียวเพียงวันละนิด คุณจะรู้สึกเหมือนได้เติมน้ำให้ดอกไม้ในใจตัวเอง ข้อ 15 รู้จักปฏิเสธอย่างสุภาพ ไม่ใช่ทุกคำขอที่คุณต้องตอบตกลง การปฏิเสธในบางครั้งคือการเคารพขีดจำกัดตัวเอง และปกป้องพลังชีวิต คุณไม่จำเป็นต้องฝืนใจเพื่อให้ใครพอใจ เพราะคุณก็มีคุณค่าโดยไม่ต้องฝืนใจตัวเอง ข้อ 16 ใช้เวลากับธรรมชาติ ต้นไม้ ลมเย็น เสียงนกร้อง คือยาธรรมชาติที่ไม่มีวันหมดอายุ ธรรมชาติช่วยบรรเทาใจเติมพลัง และพาเรากลับสู่ความเรียบง่าย ลองเดินในสวนหรือปลูกต้นไม้ แล้วคุณจะรู้ว่าความสุขเรียบง่ายอยู่ไม่ไกลเลย ข้อ 17 ปิดโลกดิจิทัลชั่วคราว บางครั้งความเงียบคือของขวัญที่ดีที่สุด ลองปิดมือถือ 1-2 ชั่วโมง ใช้เวลานั้นวาดภาพ ฟังเพลง หรือแค่ปล่อยใจลอย คุณจะพบว่าความสุขไม่ต้องการ Wi-Fi แค่ต้องการใจที่ว่างพอจะสัมผัสมัน ข้อ 18 สร้างมุมมองเชิงบวก ชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเพื่อจะมีความสุข แต่ใจที่มองเห็นสิ่งดีในเรื่องร้ายต่างหากคือพลังที่แท้จริง เริ่มจากคำพูดกับตัวเองที่อ่อนโยน เลือกคบคนที่เติมพลังและหัดยิ้มแม้ในวันที่ท้อแท้ ข้อ 19 ให้ความสำคัญกับการเติบโตของตัวเอง การเติบโตคือกระบวนการแห่งการเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ การเข้าใจตัวเอง หรือการพัฒนาทักษะชีวิต ใช้เวลาใคร่ครวญค้นหาเปลี่ยนแปลงและเฉลิมฉลองในทุกความก้าวหน้าเล็กน้อยของคุณ ข้อ 20 เริ่มต้นวันด้วยการเก็บเตียง การเก็บเตียงอาจดูเล็กน้อยแต่คือชัยชนะแรกของวัน มันสร้างความรู้สึกมีระเบียบ มีวินัย และความพร้อมในการรับมือกับทุกอย่าง ลองเริ่มพรุ่งนี้เช้าแล้วคุณจะรู้ว่าความสำเร็จบางครั้งก็เริ่มจากเรื่องเล็กๆ แค่นี้เอง แล้วคุณล่ะครับ เห็นด้วยกับคลิปนี้หรือเปล่า อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุย และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่